สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูจอมอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เหมือนเดิมสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เรายังอยู่ในบทที่ 4 อยู่นะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วแหละที่คุณครูจะทำคลิปสอนสำหรับบทที่ 4 เนาะ ในคลิปนี้นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของกฎของการอยู่ที่บ้าน สิ่งที่เราต้องทำหรือไม่ต้องทำตอนที่อยู่ที่บ้าน แต่ว่าในคลิปนี้จะพูดถึง yes or no question yes or no question question เนี่ยแปลว่าคำถาม yes or no question คือคำถามที่ให้เราตอบว่าใช่หรือไม่ หรือว่าให้เราตอบว่า yes หรือ no นั่นเอง ในเรื่องนี้นะคะ ในคลิปนี้จะพูดถึงคำถามที่ ถามเกี่ยวกับ กฎของการอยู่ที่บ้าน เป็นพวกงานบ้านหรือว่ากิจกรรมตอนที่เราทำอยู่ที่บ้านนะคะ ว่านักเรียนต้องทำสิ่งนี้ใช่หรือไม่ ในเรื่องนี้จะเป็นการพูดถึงการถามตอบเนาะ มาดูตัวอย่างคำถามนะคะ ประโยคที่เราใช้ในการถามตอบเกี่ยวกับ สิ่งที่เราต้องทำหรือไม่ต้องทำตอนที่อยู่ที่บ้านนะคะ สมมุติว่าเราจะถาม เขาว่าคุณต้องทำสิ่งนี้หรือไม่ เราสามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้เลยว่า do you have to แล้วก็ตามด้วย สิ่งนั้นที่เราจะถามถึง อย่างเช่น เราจะถามว่าคุณต้องทำความสะอาดห้องหรือไม่ เราก็สามารถพูดเป็นประโยคภาษาอังกฤษได้ว่า Do you have to clean your room? Do you have to clean your room? คุณต้องทำความสะอาดห้องหรือไม่ ประโยคที่ขึ้นต้นว่า do you จุดจุดจุดจำไว้นะคะ ถ้าเขาถามว่า do you ปุ๊บ ให้เรานึกเลยว่า ถ้าเขาถามมาแบบนี้เราต้องตอบว่า yes หรือ no แล้วแต่ว่าเรื่องที่เขาจะถามถึงมันคือเรื่องอะไร แต่ว่าคำตอบมันมีได้แค่ 2 แบบก็คือ yes กับ no แค่นั้นเอง ทีนี้ในเรื่องของการ ทำงานบ้านหรือกฎของการอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วแต่นักเรียนเลยว่านักเรียนต้องทำสิ่งนี้หรือไม่ ถ้าเราต้องทำเราก็ตอบว่า yes I do แต่ถ้าสิ่งนี้เราไม่ต้องทำเราก็ตอบว่า no I don't แค่นั้นเอง ตอบแค่ว่า yes I do กับ no I don't แค่นั้นเอง มาดูตัวอย่างประโยคสิ สมมุติว่าเราจะถามว่าคุณต้องล้างจานหรือไม่ เราสามารถพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า Do you have to do the washing up? Do you have to do the washing up? คุณต้องล้างจานหรือไม่ คำตอบก็ตอบได้2แบบก็คือ ถ้าเราต้องล้างเราก็ตอบว่า yes I do ถ้าเราไม่ต้องล้าง เราไม่ต้องทำ เราก็ตอบว่า no I don't แค่นั้นเอง อีกหนึ่งตัวอย่างสิ ประโยคนี้ถามว่า Do you have to sweep the floor? Do you have to sweep the floor? คุณต้องกวาดพื้นหรือไม่ Sweep the floor แปลว่ากวาดพื้นใช่ไหมคะคำตอบก็เหมือนเดิมมี2แบบ ถ้าเราต้องทำสิ่งนี้เราก็ตอบว่า yes I do ถ้าไม่ต้องทำก็ตอบ no I don't แค่นั้นเอง ไปต่ออีกหนึ่งตัวอย่าง ตัวอย่างนี้เขาถามว่า Do you have to take out the rubbish? Do you have to take out the rubbish? คุณต้องเอาขยะออกไปทิ้งหรือไม่ ถ้าเราต้องทำ เราก็ตอบว่า yes I do ถ้าไม่ต้องทำก็ no I don't ง่ายๆเลย ตอบแค่2อย่างนี้ ทีนี้เมื่อตะกี้เราพูดถึงสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำหรือไม่จำเป็นต้องทำแล้วใช่ไหมคะ แต่อีกหนึ่งประโยค เขาจะถามเกี่ยวกับสิ่งที่เราได้รับอนุญาตให้ทำได้หรือไม่ ถ้าเราจะถามประโยคที่เป็นทางการขึ้นมาหน่อยว่าคุณได้รับอนุญาตให้ทำสิ่งนี้ได้หรือไม่เนี่ย เราสามารถถามเป็นภาษาอังกฤษได้โดยที่ถามว่า Are you allowed to แล้วตามด้วยสิ่งนั้นหรือว่ากิจกรรมนั้นที่เราจะถาม อย่างเช่น ถ้าเราจะถามว่าคุณได้รับอนุญาตให้ออกไปเล่นนอกบ้านได้หรือไม่ เราก็พูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า Are you allowed to play outside? Are you allowed to play outside? Play outside แปลว่าออกไปเล่นนอกบ้านใช่ไหมคะ ทีนี้ในการตอบของประโยคนี้ก็ยังเป็น yes กับ no อยู่ แต่ว่ามันจะแตกต่างกับ have to เมื่อสักครู่นี้นิดหน่อย ถ้าประโยคที่เขาถามว่า are you allowed to ให้นักเรียนตอบว่า yes I am ก่อนหน้านี้เราตอบว่า yes I do ใช่ไหมคะ ในตอนที่คุณครูถามว่าคุณจำเป็นต้องทำสิ่งนี้ไหมเนี่ย ตอบว่า yes I do แต่ถ้าเขาถามว่า are you allowed คุณได้รับอนุญาตให้ทำสิ่งนี้ไหม ให้ตอบว่า yes I am หรือถ้าเราไม่ต้องทำ ไม่ได้รับอนุญาตให้ทำ เราก็ตอบว่า no I am not ถ้าได้รับอนุญาตให้ตอบว่า yes I am ถ้าไม่ได้รับอนุญาตให้ตอบว่า no I am not โอเคไหมคะ มาดูตัวอย่างประโยคสิ ประโยคนี้เขาถามว่า Are you allowed to watch scary movies? Are you allowed to watch scary movies? คุณได้รับอนุญาตให้ดูหนังสยองขวัญหรือว่าหนังผีได้หรือไม่ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ให้เราดูได้ เราก็ตอบว่า Yes, I am. แต่ถ้าดูไม่ได้ เราก็บอกว่า No, I am not. Yes, I am และ No, I am not ต่างกันนิดเดียว อีกสักหนึ่งตัวอย่าง ตัวอย่างประโยคนี้ถามว่า Are you allowed to stay up late? Are you allowed to stay up late? Stay up late แปลว่า นอนดึกหรือว่าอดหลับอดนอนใช่ไหมคะ ประโยคนี้เนี่ยถามว่าคุณได้รับอนุญาตให้นอนดึกได้หรือไม่ ถ้าเรานอนดึกได้เราก็ตอบว่า Yes, I am. ถ้านอนดึกไม่ได้เราก็ตอบว่า No, I am not แค่นี้ ทีนี้แบบฝึกหัดที่เราจะต้องทำในชั่วโมงนี้นะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ โดยเขียนโจทย์และคำตอบทั้งหมดนี้ทั้ง 10 ข้อนี้ลงในสมุด ไม่ต้องแปลนะคะ เราตอบเขียนโจทย์แล้วก็เขียนตอบเป็นภาษาอังกฤษก็พอ ซึ่งแต่ละข้อมันจะเกี่ยวกับงานบ้าน ทั้งที่ครูจอมสอนแล้วก็ทั้งที่ teacher สอน มันจะมีคำศัพท์ที่ teacher สอนด้วย เดี๋ยวคุณครูจะช่วยแปลเป็นบางข้อแล้วกันเนาะ สมมติข้อที่ 1 ข้อที่ 1 เขาถามว่า Do you have to make the bed? Make the bed นี่แปลว่าอะไร bed B E D bed แปลว่า เตียงใช่ไหมคะ Make the bed ก็คือเก็บที่นอนนั่นแหละ เราตื่นนอนแล้วเราก็พับผ้าเก็บที่นอน ดึงผ้าปูให้ตึงอย่างเงี้ย เรียกว่า make the bed เราต้องทำไหม ถ้าเราต้องทำเราก็ตอบว่า yes, I do ถ้าไม่ต้องทำเราก็ตอบว่า no, I don't แค่นั้นเอง เลือกตอบนะคะว่าจะตอบ yes, I do หรือ no, I don't ข้ออื่นๆก็ไปแปลเอาเอง เพราะว่า teacher สอนแล้วเนาะ เราต้องฝึกคิดด้วยนะคะ และอีกสักหนึ่งตัวอย่างสิ ลองแปลข้อที่ 6 แล้วกัน ข้อที่ 6 เขาบอกว่า Are you allowed to play games all day? Are you allowed to play games all day? Play game ก็แปลว่าเล่นเกมใช่ไหมลูก All day all คำนี้อ่านว่า all แปลว่าทั้งหมด day ก็คือวัน all day ในที่นี้หมายถึงทั้งวัน Are you allowed to play games all day? แปลว่า คุณได้รับอนุญาตให้เล่นเกมทั้งวันได้หรือไม่ ถ้าเราเล่นทั้งวันได้ เราก็ตอบว่า Yes, I am. ถ้าเราเล่นไม่ได้ เราก็ตอบว่า No, I am not. แค่นั้นเอง มีให้เลือกตอบแค่ 2 อย่าง ง่ายๆนะคะะทั้งหมดมี 10 ข้อนะคะ ตอบมาให้ครบ ตอบให้ถูกด้วยนะ เขียนโจทย์ เขียนคำตอบให้เรียบร้อย แล้วก็ก่อนส่ง ก่อนถ่ายรูปส่งก็อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่อะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วค่อยถ่ายรูปส่งคุณครูเนาะ โอเคไหมสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็จบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เราเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า ในชั่วโมงหน้าอาจจะเป็นการทดสอบก่อน แล้วก็อาจจะมีการเฉลยแบบฝึกหัดที่เราเคยทำผ่านๆมาแล้วนะคะ ในชั่วโมงถัดไปเนาะ ไว้ค่อยติดตามกันแล้วกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ See you again, goodbye บ๊ายบาย.